สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับวันนี้เรามาทำงานกันอีกแล้วตื่นแต่เช้ามากและพีคสุดเธอเมื่อเช้า ไปผิดที่ <laughs> ไปผิดที่ผิดเวลาพี่น้องเออเพนนัดแปดโมงมาหอดเกือบสิบโมงเพราะว่าไปผิดหมองโซ่เฟือภาพไปหมองอื่นเกี่ยบประเทศไทยมาสองมามาช้าเกือบชั่วโมงกว่าๆเลย เศร้ามาก บรรยากาศทีมงานเป็นตั้งเตรียมของถ่ายถ้ำวันนี้มาถ่ายรูปนะครับถ่ายพรีเซนเตอร์ อ่าโฟมล้างหน้าเซว่าครับพี่น้อง
เราย้อนข้อความ อืม ครับ
จริงเอสแ
พี่โจคิวคิวล่าเผื่อให้มันตก background
แต่ว่ามันมีเสี่ยวกว่านี้นะ มันมีดาราถ่ายด้วย
คิวแล้วใครให้มันตก background ก่อน
คือลองใช้ก่อนนะ ใช้ก่อนจะมั่นใจเพราะว่า ปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ใช้โฟมล้างหน้าเพราะว่าเวลาใช้ตัวอื่นที่เคยเคยจับเจ็บใจมาหลายที่คือมันใช้แล้วไม่สะอาด
อืม
อืมแต่มาเจอตัวนี้ก็ยังไม่มั่นใจตอนแรกนะลองใช้ก่อนเพราะพี่บุญส่งให้ลอง
เออ
ลองมาเดือนกว่าๆไม่ได้ใช้คลีนซิ่งเลย
เลิศ
จบ ก็เลยเอ๊ะ
ล้างเครื่องสำอางหมดไหม
ใช่มันมันล้างหมดเลยคือปกติกว่าจะได้นอนเนาะต้องคลีนซิ่งต้องล้างนั่นนี่
อ่า อือหือ โอเคหนึ่งสอง ขอล้วงกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าขอเอามาปิดตาได้ไหม อ่า
ปิดตาฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับได้ยิ้ม
เอาเชิ้ตขาว
หนึ่งสองยิ้มเลยครับ ยิ้มเลยนะครับยิ้มเลยนะ โอเคครับหนึ่งสอง
เริ่มเริ่มมาแล้วนะ
อืม
เริ่มมาแล้ว
ขอถือขอ
บิ๊ก
พี่บิ๊กพี่บิ๊กขอถือสูงนิดนึงครับผมอ่าแล้วคว่ำคว่ำหน้าลงนิดนึงอ่าโอเค ดีครับพี่บิ๊กดีนะอ่าดีดีคว่ำลงอีกครับคว่ำลงอีกคว่ำลงเยอะๆเลยอ่า ขอจับเสื้อแป๊บ พี่บิ๊กพยายามคว่ำลงอีกนะครับคว่ำอย่างเงี้ย มันมันเหมือนแปลกๆแหละแต่ว่ามันจะเพราะเพราะว่ามันจะมันจะเห็นเอ่อตัวหนังสือชัดหน่อยแต่ว่าต้องคว่ำลง
ครับ
โอเคครับ ขอขอขอมือไปข้างนี้ก่อนคว่ำอีกนิดนึง
ข้อมือขอบคุณมาก
อ่า โอเคครับ ใกล้หน้านิดนึงใกล้หน้านิดนึงครับอ่า
โก้มาดูหน่อยลูกมาดูเสื้อนี้มันมันแปลกๆหนูปล่อยหน่อยก็ได้ลูก
มีเละไหมฮะ
ขอเป็นประมาณนี้
อ๋อโอเคยืน
ใช่
เออ